สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ วันนี้แจ้งสองเรื่องให้พี่น้องอสมทราบครับ สิบเก้า มกราคม สองห้าหกเก้า เรื่องที่หนึ่งครับ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข หรือว่ากรมสบสนะครับ โพสต์ข่าววันนี้ที่เพจ Facebook กรมสบสนะครับ บอกว่า สบสเชิญชวนอสม ลงเคาะประตูบ้าน ให้อสมเชิญชวนประชาชนออกไปใช้สิทธิเลือกตั้ง ภายใต้แนวคิดไม่ซื้อสิทธิ ขายเสียง ร่วมสร้างหมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย ปฏิบัติหน้าที่โดยเคารพต่อกฎหมายไม่เรียกร้องผลประโยชน์ส่วนตน เพื่อการแสดงออกตามเจตนารมณ์ของประชาชนอย่างขาวสะอาด อันนี้ก็มีรูปภาพประกอบด้วยนะครับ ก็มีนายแพทย์ภูวเดชสุรโคตรอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพปรากฏอยู่ในรูป แล้วก็มีรูปภาพ คูหาเลือกตั้งนะ ก็เชิญชวนพี่น้องอสมครับเคาะประตูบ้าน รณรงค์ให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆ ร่วมสร้างหมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยนะครับ ไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ขายเสียงก็ รณรงค์กันนะครับ แปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ครับ เลือกตั้งสสนะครับ และออกและลงคะแนนเสียงประชามติด้วยว่าจะแก้หรือไม่แก้รัฐธรรมนูญ ก็ แปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ก็พี่น้องอสมก็ รณรงค์เชิญชวนประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆนะครับ เรื่องที่สองครับ เดือนมกราคมกุมภามีนาหกเก้า อสมมีกิจกรรมเด่นๆนะครับ กิจกรรม อันนี้ไม่ทุกคนนะครับ ก็มีประกวดอสมดีเด่นระดับชาตินะครับ คือตอนนี้อสมดีเด่นระดับภาค ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้ ได้มีการประกวดอสมดีเด่นมาตั้งแต่ระดับตำบลอำเภอ จังหวัดระดับเขตระดับภาค มาตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกามาเรื่อยๆ จนขณะนี้นะครับ อสมดีเด่น สิบสาม สาขา ระดับภาค ได้อสมดีเด่น สิบสาม สาขาระดับภาคครบระดับภาคครบทุกภาคแล้วนะครับ เสร็จแล้วอสมดีเด่นแต่ละสาขาก็จะมีสี่คนขณะนี้ ภาคเหนือหนึ่งคน ภาคตะวันออก เฉียงเหนือหนึ่งคน ภาคกลางหนึ่งคน ภาคใต้หนึ่งคน ก็เรียกว่าอสมดีเด่นระดับภาคแต่ละสาขานี่ สิบสาม สาขาก็จะมีอสมดีเด่นระดับภาค ครบทั้งสี่ภาคแล้ว เสร็จแล้วแต่ละสาขาสี่คน เหนือกลางอีสานใต้นี่ก็จะต้องแข่งกัน ก็เรียกว่า ประกวดอสมดีเด่นระดับชาติ ซึ่งประกวดอสมดีเด่นระดับชาตินี่คณะกรรมการจากกระทรวงสาธารณสุข ก็จะลงให้คะแนนถึงหมู่บ้านเลยนะครับ ใครที่เป็นอสมดีเด่นภาคเหนือก็ต้อง รอ กรรมการ ลงไปถึงหมู่บ้านชุมชนเลยเพื่อ ไปให้คะแนน ก็จะมีการกิจกรรมประกวดอสมดีเด่นระดับชาติ คนที่เป็นอสมดีเด่นระดับภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็รอกรรมการไปให้คะแนน ถึงหมู่บ้านในช่วงมกราคมกุมภานี่แหละ จากนั้นถ้า ประกวดเสร็จ แต่ละสาขาก็จะได้อสมดีเด่นระดับชาตินะครับ ซึ่งอสมดีเด่นระดับชาติก็จะมีการประกวดกันในช่วงมกราคมกุมภา พอถึงวันที่ ยี่สิบ มีนา สองห้าหกเก้า กระทรวงสาธารณสุขจัดงานวันอสมแห่งชาติที่กรุงเทพอสมดีเด่นระดับภาคระดับเขต ระดับชาติด้วยและอสมดีเด่นระดับต่างๆก็จะไปร่วมกิจกรรมวันอสมแห่งชาติที่กรุงเทพไปรับโล่รางวัลนะครับก็มีกิจกรรมวันอสมแห่งชาติในเดือนมีนาต่อไป แต่มกราคมกุมภาประกวดอสมระดับชาตินะครับก็ช่วงนี้มีกิจกรรมเด่นๆอสมดังนี้ก็ให้กำลังใจทุกคนทุกท่านที่เป็นอสมดีเด่นระดับภาคครับขอให้ชนะเลิศเป็นอสมดีเด่นระดับชาติต่อไปคนที่เป็นอสมดีเด่นระดับภาคแล้วตอนนี้ครับ รอให้คะแนน มกรากุมภากรรมการไปถึงหมู่บ้านของท่านเลยนะครับ อันนี้กิจกรรมเด่นๆอันที่หนึ่ง มีกิจกรรมเด่นๆอันที่สอง ก็คือ กระทรวงสาธารณสุข จะร่วมกับ ศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ จะจัดกิจกรรม ให้ความรู้อสมและประชาชน ในสามเดือนนี้หรือว่าในร้อยวันนะครับ ในร้อยวันเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนธันวานะ จนถึงสิ้นเดือนมีนานี่ร้อยวัน ในร้อยวันนี่ กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมสบสร่วมมือกับ สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ จะจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้อสมและพี่น้องประชาชน ซี พี อาร์ ครับอบรม ซี พี อาร์ ก็คืออบรมช่วยชีวิตฉุกเฉินนั่นแหละนะ อบรม ซี พี อาร์ ร้อยวันนับแต่ปลายเดือนธันวาจนถึงสิ้นเดือนมีนาเนี่ยร้อยวัน จะอบรมประชาชนและอสมให้มีความรู้ ซี พี อาร์ ช่วยเหลือชีวิตให้ได้ เก้าหมื่นสามพัน คนนะครับ จากนั้น ยังทำต่ออีกนะครับกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมสบสร่วมกับสพชหรือสำนักสพชหรือว่าสำนักการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินี่ ก็จะยังมีการจัดกิจกรรมอบรมอสมและประชาชน ต่อเนื่องอีก นับตั้งแต่ครบร้อยวันนับแต่เดือนธันวาไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาแล้วครบร้อยวันแล้วนี่ จะอบรมให้ได้คนมีความรู้อสมและคนมีความรู้ ซี พี อาร์ ช่วยเหลือ ชีวิตนี่ เก้าหมื่นสามพัน คนหลังจากนั้นก็ทำต่อให้ครบหนึ่งปี ถ้าครบหนึ่งปี จะมีอสมและประชาชนมีความรู้ ซี พี อาร์ ช่วยเหลือชีวิต เก้าแสนสามหมื่น คน นะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมเด่นๆอสมในช่วงมกราคมกุมภาพันธ์มีนาก่อน และส่วนความรู้ ซี พี อาร์ ช่วยเหลือชีวิต กรมสบสยังทำต่อเนื่องจนครบหนึ่งปี จะให้มีอสมและประชาชนมีความรู้ เก้าแสนสามหมื่น คน หลักสูตร ซี พี อาร์ ช่วยเหลือชีวิตครับ ทั้งหมดคือสองเรื่องนำมาบอกมากล่าวพี่น้องอสม สิบเก้า มกราคม สองห้าหกเก้า ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ